วิธีการเหวี่ยงแบบแรกก็เป็นการ drift ไปก่อนแล้วก็กด Z หรือ X ในจังหวะที่เราดึงหน้ารถกลับมานะครับ ก็เป็นแบบนี้นะ นี่นะครับแบบแรกผ่านไปนะอันนี้เป็นแบบที่2นะครับก็คือเป็นการกด Z หรือ X 2 ครั้งในจังหวะที่เราดริฟครั้งแรกนะครับ ก็คือแบบนี้นะ นี่นะครับ ก็แบบแรกกับแบบ2เนี่ยแบบแรกจะคุมรถง่ายกว่า แต่ความเร็วจะขึ้นช้ากว่านะครับ แบบที่2ความเร็วจะขึ้นไวกว่า แต่จะคุมรถยากกว่านะครับ ก็ฝึกทั้ง2แบบครับ แล้วก็เอาไป adapt ใช้ในแต่ละสถานการณ์กันเองนะครับผมเรื่อง adapt ใช้แต่ละสถานการณ์นี้ไม่สามารถสอนได้นะครับ ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ คือเดี๋ยวเล่นๆไปก็ทำได้เองนะฮะต่อมาเป็นแบบสุดท้ายแบบที่3ก็คือกด Z และ X ทั้งจังหวะที่ drift ครั้งแรกและก็ drift กลับนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะไม่มีใบแกง SP มันก็จะดูน้อยนิดนึงนะครับ มันก็จะไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่แต่ผมว่าคนดูน่าจะเข้าใจอีกทีนึงดิฟครั้งแรกก็ เติมเข้าไปแล้วก็ดึงกลับ นี่ครับ ประมาณนี้ วิธีนี้จะให้ความเร็วที่เร็วกว่าในแบบแรกแต่ไม่เท่าแบบที่2นะครับแต่คุมรถง่ายกว่าแบบที่2นะฮะประมาณนี้แล้วกัน